สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ แม่ปุ๊จะพาทุกคนไปเช็คราคาบอนสีพื้นบ้านของไทยนะคะ เมื่อ หก เดือนที่แล้ว เปรียบเทียบกับราคาปัจจุบันกันนะคะ เรามาเริ่มต้นที่ชนิดแรกกันเลยค่ะ หนึ่ง สายชนนะคะ ราคาเมื่อ หก เดือนก่อนต้นเล็กประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ปัจจุบันราคา หนึ่งพัน บาทขึ้นไปค่ะ สอง เจ้ากรุงไกเซอร์นะคะ ราคาเมื่อ หก เดือนก่อนต้นเล็กราคา หนึ่งร้อย บาท ปัจจุบันราคา สามร้อย บาทขึ้นไปแล้วนะคะ สาม บัวแดงหรือแดงวัว ราคาเมื่อ หก เดือนก่อน ต้นเล็กราคา หนึ่งร้อย บาท ปัจจุบันราคาขยับมาที่ สองร้อยห้าสิบ บาทขึ้นไปแล้วค่ะ สี่ กวนอิม ราคาเมื่อ หก เดือนก่อน ต้นเล็กประมาณ หนึ่งร้อย บาท ปัจจุบันราคา สามร้อย บาทขึ้นไปค่ะ ห้า ช้างเผือกใบบัว ราคาเมื่อ หก เดือนก่อน ต้นเล็กประมาณ หนึ่งร้อย บาท ปัจจุบันราคา สามร้อย บาทขึ้นไปค่ะ หก ไม้ป่าก้านดำ ราคาเมื่อ หก เดือนก่อน ต้นเล็กประมาณ หกสิบ บาท ปัจจุบันราคาประมาณ สองร้อย บาทขึ้นไปค่ะ เจ็ด อิเหนา ราคาเมื่อ หก เดือนก่อน ต้นเล็กประมาณ แปดสิบ บาท ปัจจุบันราคาประมาณ สองร้อยห้าสิบ บาท แปด นางไหม ราคาเมื่อ หก เดือนก่อน ต้นเล็กประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ปัจจุบันราคาอยู่ที่ใบละ ห้าร้อย บาทขึ้นไปค่ะ เก้า ไก่สุดสงวน ราคาเมื่อหกเดือนก่อน ต้นเล็กประมาณ หนึ่งร้อย บาท ปัจจุบัน สามร้อย บาทขึ้นไปค่ะ สิบ ฮกหลง ราคาเมื่อหกเดือนก่อน ต้นเล็กประมาณ หนึ่งร้อย บาท ปัจจุบัน สองร้อยห้าสิบ บาทขึ้นไปค่ะ สิบเอ็ด สาวน้อยปะแป้ง ราคาเมื่อหกเดือนก่อน ต้นเล็กประมาณ สี่สิบถึงหนึ่งร้อย บาท ปัจจุบันราคา หนึ่งร้อย บาทขึ้นไปค่ะ สิบสอง ทับทิมเม็ดใหญ่ ราคาเมื่อหกเดือนก่อน ต้นเล็กประมาณ หนึ่งร้อย บาท ปัจจุบัน สองร้อย บาทขึ้นไปค่ะ สิบสาม หงสุวรรณ ราคาเมื่อหกเดือนก่อน ต้นเล็กประมาณ สามร้อย บาท ปัจจุบันราคา หนึ่งพัน บาทขึ้นไปค่ะ สิบสี่ ทับทิมเม็ดเล็ก ราคาเมื่อหกเดือนก่อน ต้นเล็กประมาณ หนึ่งร้อย บาท ปัจจุบันราคา สองร้อยห้าสิบ บาทขึ้นไปค่ะ สิบห้า นกกระทา ราคาเมื่อหกเดือนก่อน ต้นเล็กประมาณ สี่สิบ บาท ปัจจุบันราคา หนึ่งร้อย บาทขึ้นไปค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นราคาขึ้นอยู่กับพื้นที่ที่เราซื้อด้วยนะคะ ต่างจังหวัดราคาก็จะถูกหน่อย ส่วนในกรุงเทพและปริมณฑลราคาก็อัปเกรดขึ้นมานะคะ ถ้าชอบคลิปแม่ปูนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องสมหมาย แฮปปี้ ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ